เชี่ยเกือบคว่ำเมื่อกี้ มีพี่ชายใจเย็นพี่ชาย เอาเฮ้ยโดนขโมยรถเฉย เหี้ยวิ่งตามรถแล้วจังหวะเนี้ย เอาไปเลยพี่ผมไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย เอาไปขายเลยสัตว์ไอติมอ่ะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม และวันนี้ก็มาอยู่กับผม Phuchit XD นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกทริคในการขับนะครับผมงาน ส่งไอติมนะครับ โอเคนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ ไปดูจุดที่1กันเลยครับผม โอเคนะครับผมก็จุดที่1ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายขับกันเลยครับผม เฉียชนเฉย ยังไม่ไปไหนเลยชนแหละ โอเคนะผมให้ทุกคนขับตามผมได้เลยนะครับ โอเคนะครับให้ทุกคนมาเส้นนี้นะครับแล้วก็ตรงไปเลย จุดนี้ก็ ต้องแม่นนิดนึงนะครับผมถ้าไม่แม่นก็อาจจะคว่ำได้นะครับ ให้ทุกคนเหินมาตรงนี้เลย นี่เป็นไงโคตรตึง นะครับถ้าเป๊ะๆก็จะลอดเข้ามาในช่วงนี้ได้พอดีนะครับ พอมาตรงนี้ก็ มาทางซ้ายนะครับแล้วก็ขับมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งขวานะครับทุกคน แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งซ้ายนะครับซอยนี้ แล้วก็ ฉีกไปฝั่งขวานิดนึงนะครับตรงนี้ก็ระวังชนกันด้วยนะครับ แล้วตรงไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็เลี้ยวขวามาฝั่งนี้ ตัวนี้ก็ระวังคว่ำกันด้วยนะครับ ก็มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปเลยครับผม โอเค จุดที่1ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนขากลับก็กลับทางเดิมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะครับก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆบ้าน CJ นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายขับกันเลยครับ โอเคนะครับผมส่วนจุดที่2นะครับผมก็ให้ขับ ลายคล้ายๆจุดที่1เลยนะครับ มาตรงนี้เหมือนกันนะครับ เชี่ยเกือบคว่ำเมื่อกี้ โอเคนะผมก็มาเส้นนี้เลยนะครับขับตาม ขับคล้ายๆลายที่1เลยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เลี้ยวนะครับให้เราตรงไปเลยนะครับ โอเคนะผมพอมาถึงจุดนี้ก็ให้ขับมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ฉีกซ้ายมานิดนึงนะครับระวังตก แล้วก็หักขวาไปตรงนี้นะครับ โอเค ก็ขับตรงไปเลยนะครับผม แล้วก็ฉีกมาทางซ้ายนะครับหักขวาเอ้ยหักขวาอะไรล่ะหักซ้ายนะครับมาตรงนี้นะครับ จริงๆจะไม่ได้มาโผล่ฝั่งนี้นะครับจะต้องไปอีกเส้นหนึ่งแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมก็จุดที่2ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม พี่ชายใจเย็นพี่ชาย เอาเฮ้ยโดนขโมยรถเฉย เฮีย เดี๋ยวเราขับจักรยานไปตาม แม่งเอ้ยแม่งล็อกรถด้วย ก็จะขับจักรยานตามไปสักหน่อย เออเนาดูมันทำดูมันทำ ไอ้เหี้ยโคตรปั่น เหี้ยวิ่งตามรถแล้วจังหวะเนี้ย จอดพี่ เอาไปเลยพี่ผมไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย เอาไปขายเลยสัตว์ไอติมอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งจะชนกู ไปแล้วเดี๋ยวมันกลับมาชนเดี๋ยวมันกลับมาชนไปดีกว่า โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดที่3นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอะไรครับกันเลยครับทุกคน โอเคนะครับผมก็ ทุกคนขับตามผมเหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้นะแล้วก็ ชนตรงนี้ไปเลยนะข้ามตรงนี้ไปเลยระวังรถคว่ำกันด้วยนะทุกคน แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทางขวานะครับทุกคน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวคว่ำก็เท่ด้วยเมื่อกี้ตึงเชี่ย โอเคนะครับผมจุดที่3ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่4ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูลายขับกันเลยครับผม โอเคนะครับผมให้ทุกคนมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องตั้งปุ่มใหม่ด้วยกดคันเร่งไม่ค่อยติดเท่าไหร่วะทุกคน ก็หามาฝั่งขวาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปฝั่งซ้ายนะครับ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยคว่ำว่ะระวังคว่ำกันด้วยนะครับทุกคน ก็ขับตรงไปเลยครับแล้วก็ ผ่าตรงนี้มาเลยนะครับ ระวังชนผู้เล่น กันด้วยนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ขับตรงมาเลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเชี่ยเชี่ยเชี่ย ขับตามผมนะทุกคน แล้วก็ตรงไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่4ก็จะประมาณนี้นะครับ ขากลับก็กลับเหมือนเดิมนะครับมายังไงกลับอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่5ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูลายขับกันเลยครับผม โอเคนะครับผมให้ทุกคนขับมา ตามลายที่4เลยนะครับคล้ายๆกันนะครับ โอเคแล้วก็จะ ขับตรงไปเลยนะครับ ไปชนเขาวะนี่ ชนเขาเฉย ตัวครับพี่ชาย โอเคนะครับผมพอทุกคนมาถึงจุดนี้ก็เลี้ยวขวาไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่ 5 ก็จะประมาณนี้นะครับ เราไปดูจุดต่อไปกันเลยครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมพลาดจุดไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน